เชียร์จะเลี้ยงข้าวเหรอคะ
น่ารักมากวงศกร
มาไล่หนูไปไหนละลูก
ฮะ
มาไล่หนูไปไหนคะ
เดี๋ยวเล็กเอาไป
นั่น
จะเอาคืน
ไม่ใช่อะไร
จะเอาคืน หนูทำนะ
เข้าแต่เมื่อวานเลยนะ
จะเอาคืน
นั่นคือ
นี่ค่ารถของทุกคนนั่นนะ
ขอคนละ20 30นั่นน่ะ
เราขโมยไปแล้วเหมือนกัน
พี่เก๋ไปจริงๆเหรอลืม
ใจมันจะเป็นยังไง
โอ้ ลูน่าสำนึกผิดเนาะ
พวงมาลัยจะให้คืนนะให้หัวใจเย็นนะยังไม่ให้เอาคืนเลย
แต่เชียร์เพื่อนคือไม่นานนะคะ
โอ้โหแรงนี้เลย
แม่
พี่ต้องมาอยู่ในเมืองลับแลอะค่ะ
เราพี่โอมไปไหนอ่ะ
โอเมก้าแฟนเก่านางอะเหรอแฟนเก่านางอยู่ต่างจังหวัด
แฟนเก่าไปไหน
อยู่ต่างจังหวัดแฟนเก่าไปแล้วเป็นประหลัดแล้ว
แลกันอยู่ห่าง
พอ
เอ้าพี่เทียนล่ะ พี่เทียนล่ะ
เทียน
พี่เทียนมาของพี่
นิสัยไม่ดี
ดอกไม้มันบังหน้าหมดอ่ะ
แม่ไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ
ไม่น่าพูดเลย
หนูอารมณ์ดีๆลูก เร็วๆคนเก่งเร็ว
จะเอ๋
อารมณ์ดีๆลูกอารมณ์หยีอารมณ์ดีๆอย่าเป็นอย่างนี้คนที่ใส่อย่างนั้นลูก
ใครชื่อตี
หยี
ไม่เอาลงใช่ไหม
ไม่อารมณ์ดึงเสื้อนะคะ
ถ้าพี่ว่ากล้าดึงก็ดึงเลยค่ะ
เธอท้าผิดคนปะเนี่ย
บ้าน่ะเนี้ย
เอาไปให้พี่หมอนเหรอลูก มันก็เป็นของหนูไงคะ
จะฝากไว้บ้านใครก่อนได้ป่ะ
น่า
ฝากไว้นะบ้านนาก่อนก็ได้
งั้นเอาตัวเอาหยีน้อยไป
เออได้
หยีน้อยเอาหยีใหญ่ไว้ที่พวกเรา
เร็วไม่ถ่ายไม่ถ่ายด้วยรังเกียจอีก